คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปข้อมูลหลุด อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาถึงตาของน้อง Kuki Shinobu กันบ้างนะครับผม ตัวละครธาตุสายฟ้าสายฮิวตัวแรกครับ แล้วก็เป็นตัวละคร สี่ ดาวด้วย และแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้ผมไม่สามารถนำวิดีโอของ leak เนี่ยมาลงให้ทุกคนดูได้ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีนี่เลย ผู้ช่วยที่จะมาอธิบายสกิลต่างๆในวันนี้นะครับผมน้องชิโนบุของผมเอง Kuki Shinobu นะครับเป็นนักแก้ปัญหามือฉมังครับผมเขาเนี่ยเป็นรองหัวหน้าแก๊งอาราทากิเลยทีเดียว เนื่องจากแก๊งนี้สร้างปัญหาเยอะครับ ก็จะต้องมีรองหัวหน้าแก๊งเอาไว้แก้ปัญหาครับผม ตัวละครนี้นะครับมาในรูปแบบตัวละคร สี่ ดาวธาตุไฟฟ้า ถือดาบนะครับมีความโดดเด่นในเรื่องของค่าพลังชีวิตครับซึ่งเป็นตัวละคร สี่ ดาวที่มีค่าพลังชีวิตที่สูงมากๆเลยถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเก้า ยังไม่พอครับการเลื่อนขั้นของเขาเราจะได้ค่าพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์มาครับผมสูงสุดนะเลเวล เก้าสิบ อยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าเป็นตัวละครสายเลือดนั่นเองครับส่วนค่าอื่นๆไม่มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะครับไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็ไอเทมเลื่อนขั้นพรสวรรค์อยู่ทางด้านล่างนะเผื่อใครจะไปหาเตรียมกันไว้นะครับ มาดูสกิลกันบ้างดีกว่าครับสำหรับการโจมตีปกติไม่มีอะไรพิเศษครับแต่ว่าถ้าโจมตีครั้งที่สามของเขาเนี่ยเท่มากเลยทุกคนจะมีการปาคุไนหรือว่าเจ้าดาบมีดพกของนินจาเนี่ยปาไปข้างหน้าห้าอันด้วยเท่มากๆเลยครับการชาร์จโจมตีก็ไม่มีอะไรพิเศษครับฟันสองทีข้างหน้า ถัดมาครับสกิลธาตุเรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวละครนี้มากๆเลยก็ได้นะครับผมสำหรับสกิลธาตุนะครับจะมีการสร้างวงแหวน Glass Ring of Sanctification พอกดใช้ปุ๊บนะครับจะทำการเหวี่ยงโซ่ไปรอบๆตัวนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยโซ่ก็จะรวมตัวกันมาเป็น Glass Ring of Sanctification รอบๆตัวครับ damage เนี่ยจะมีการติดไปครั้งแรกเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมีตัวของ Glass Ring of Sanctification เนี่ยหรือว่าเจ้าวงแหวนตัวเนี้ยวนอยู่รอบๆตัวตลอดเวลาครับและทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาทีเจ้าวงแหวนนี้จะทำ damage ชึ่งชึ่งชึ่งไปเรื่อยๆครับผมซึ่งเจ้าวงแหวนนี้นะครับจะสามารถฮิลได้ด้วยแล้วก็ทำ damage ไปด้วยพร้อมๆกันครับทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาทีการฮิลจะแรงขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครชิโนบุนะครับซึ่งณเลเวลสิบจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก หกร้อยสามสิบหก ก็ถือว่าไม่เบาเลยนะครับซึ่งการฮิลนะครับจะเกิดขึ้นเฉพาะตัวละครที่อยู่ในสนามเท่านั้นนะครับส่วน damage นะครับถึงจะไม่ได้แรงอะไรมากนะแต่ก็เป็นการติดไฟฟ้าทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาทีก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับสกิลนี้จะอยู่เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาทีครับฮิลและทำ damage ไปพร้อมๆกันติดไฟฟ้าเรื่อยๆดีมากๆเลยนะครับสำหรับสกิลธาตุ ถัดมาครับสกิล ulti ครับชิโนบุนะครับจะทำการปักดาบลงบนพื้นเพื่อสร้างเขตแดนเป็นวงกลมไปด้านหน้านะครับแล้วเขตแดนนี้จะทำ damage อย่างรุนแรงซึ่ง damage นี้นะครับจะแรงตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของชิโนบุณเลเวลสิบนะครับอยู่ที่ หกจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระยะเวลาของเขตแดนนี้นะครับจะมีความแตกต่างกันถ้าเกิดว่าเลือดของชิโนบุมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรากดใช้ระยะเวลาของเขตแดนนี้จะอยู่แค่สองวินาทีเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลาของเขตแดนนี้จะอยู่ที่ สามจุดห้า วินาทีครับ cooldown ของสกิลนี้จะอยู่ที่ สิบห้า วินาทีแล้วก็ใช้พลังงาน หกสิบ หน่วยครับ ถัดมาครับมาดูสกิลติดตัวกันบ้างครับสกิลแรกเมื่อเราส่งตัวละครชิโนบุไปสำรวจบริเวณอินาซุมะแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงจะได้รับของเพิ่มเติมมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพรสวรรค์ติดตัวถัดมาเมื่อชิโนบุเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะได้รับโบนัสการรักษาเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมและสกิลติดตัวสุดท้ายนะครับในสกิลธาตุ Gathering of Sanctification จะเสริมความสามารถค่าชำนาญธาตุเข้าไปครับการ heal จะแรงขึ้นจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญธาตุครับยังไม่หมดครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญธาตุเช่นกัน ถัดมาครับเรามาดูจุดเด่นตัวละครกันหน่อยดีกว่าหลังจากที่เราเห็นสกิลไปครบแล้วนะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีพลังชีวิตพื้นฐานสูงเติบโตเป็นพลังชีวิต damage ก็แรงตามค่าพลังชีวิตสูงสุดแถมตัวละครนี้จะเป็นตัวละครธาตุสายฟ้าตัวแรกที่ฮิวได้นะครับผมแล้วก็ฮิวแรงตามค่าพลังชีวิตสูงสุดด้วยในสกิลธาตุของเขาครับจะโดดเด่นมากๆเลยนะเพราะมีระยะเวลาถึง สิบสอง วินาทีแถมสามารถไปบวกอีก สาม วินาทีได้ในกลุ่มดาวด้วยนะครับมันทำให้ชิโนบุนะครับสามารถใช้สกิลธาตุได้ตลอดเวลาเลยนะครับ cooldown ของเขาจะชน cooldown ตลอดเวลาเลยทำ damage ธาตุไฟฟ้าต่อเนื่องติด damage ธาตุไฟฟ้าต่อเนื่องทำได้ดีไม่แพ้ตัวละครอย่างไลเดนฟิชหรือเป่ยโตเลยครับแถมในสกิลธาตุของเขาเนี่ยยังสามารถ heal ต่อเนื่องด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะ heal ทีละตัวในสนามแต่ว่าก็ heal ได้ดีนะครับผมถัดมาครับส่วนของสกิล ulti ก็จะเป็นการทำ damage เสริมเข้าไปนะและ damage ตัวนี้ก็แรงตามค่าพลังชีวิตสูงสุดด้วยครับ ตำแหน่งในทีมของตัวละครนี้นะครับก็เป็น support สาย heal อย่างชัดเจนเลยครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหน้าที่ที่เขาทำได้ดีครับสำหรับการเป็น damage รองติดไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องซึ่งทีมที่เขาชอบเล่นกันที่เป็นทีมชำนาญธาตุนะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เอาไปไว้ในทีมชำนาญธาตุได้ดีเลยครับสำหรับการเล่นนะครับสกิลธาตุต้องใช้อย่างต่อเนื่องสร้าง damage ด้วยแล้วก็ heal ด้วยติดไฟฟ้าเรื่อยๆด้วยและสกิล ulti เนี่ยก็จะใช้มาเพื่อเร่ง damage ตามโอกาสของเราครับส่วนการจัดทีมนะครับผมก็แนะนำให้เอาไปใส่ทีมที่เน้นเรื่องของการ combo ธาตุไฟฟ้าเลยเพราะเขาติดไฟฟ้าได้ดีหรือทีมที่ขาดการ heal ไปก็ใส่ชิโนบุลงไปได้เหมือนกันครับยกตัวอย่างการเอาไปเล่นกับทีมโคโคมิซูโครสอายาโตะเชียงหลิงนายน้อยยูล่าเป็นต้นครับ ถัดมาครับเรามาดูกลุ่มดาวของตัวละครชิโนบุกันบ้างครับสำหรับกลุ่มดาวที่หนึ่ง สกิล ulti เนี่ยจะมีพื้นที่กว้างขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กลุ่มดาวที่สอง สกิลธาตุของเขาจะมีระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีกสามวินาทีซึ่งจะทำให้ชน cooldown พอดีเลยนะครับกลุ่มดาวที่สามเพิ่มเลเวลของสกิลธาตุมาทันทีสามขั้น กลุ่มดาวที่สี่นะครับหากเราอยู่ในสถานะใช้สกิลธาตุของชิโนบุมีเจ้า Gas Ring of Sanctification เนี่ยอยู่รอบๆตัวนะครับแล้วทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีหรือพุ่งลงโจมตีใดๆก็ตามจะมีการติดสถานะที่เรียกว่า Thunder Gas นะครับผมซึ่งพอติดไปแล้วที่ศัตรูนะครับจะมีการระเบิดขึ้นเพื่อทำ damage ธาตุไฟฟ้าครับผมจะแรงอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครชิโนบุเลยก็เป็นอีกหนึ่งหมู่ดาวที่น่าสนใจครับเพราะว่าสกิลธาตุเดิมๆเนี่ยจะไม่แรงตามเลือดเลยแต่กลุ่มดาวที่สี่จะทำให้สกิลธาตุเนี่ยแรงตามเลือดขึ้นมาครับแต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นทุกๆห้าวินาทีนะครับผม ถัดมาครับกลุ่มดาวที่ห้าเพิ่มเลเวลสกิล ulti มาสามขั้นทันที และกลุ่มดาวที่หกสุดท้ายครับเมื่อชิโนบุมีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือโดน damage ถึงตายครับผมจะไม่ตายทันทีนะครับและก็จะได้ค่าชำนาญธาตุมาทันทีหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยเป็นระยะเวลาสิบห้าวินาทีหรือเราจะเรียกว่ากันตายนั่นเองครับผมซึ่งมันเหมือนกับกลุ่มดาวที่หกของฮูเต๋าเลยนะครับทุกคนอันนี้คล้ายกันมากๆเลยครับเจ้าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ทุกๆหกสิบวินาทีเท่านั้นนะครับผมกลุ่มดาวที่น่าสนใจของตัวละครชิโนบุนะสำหรับผมคือกลุ่มดาวที่สองและสี่ครับผมส่วนกลุ่มดาวที่ศูนย์เนี่ยก็ถือว่าเล่นได้แล้วเหมือนกันนะไม่ติดอะไรเลยเอามาเป็นตัวฮิลตัวติดธาตุไฟฟ้าได้สบายๆเลยครับและแน่นอนครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ในทีมที่เขาเรียกว่า Tracer หรือว่าทีมเล่นชำนาญธาตุเนี่ยได้ดีมากๆครับผมดังนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจเลยทีเดียวเริ่มโดนตัวละครนี้ตกกันหรือยังครับทุกคนถ้าโดนแล้วล่ะก็จะต้องไปเติมเพชรสักหน่อยแล้วนะใครที่กำลังจะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับอย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เท่านั้นลิงก์อยู่ทางด้านล่างคลิปไปเติมกันนะแล้วก็เปิดหาชิโนบุกันครับ ถัดมาครับเรามาดูในส่วนหัวข้ออาวุธแล้วก็อาร์ติแฟกต์กันบ้างครับมาเริ่มจากอาวุธที่เหมาะสมกับตัวละครชิโนบุมากๆเลยครับกับดาบเจดนะครับผมซึ่งตัวละครอย่างชิโนบุนะครับสิ่งที่เราจะมองหาก็คือหนึ่งค่าพลังชีวิตครับส่วนสองเนี่ยก็คือเราจะต้องเริ่มแยกแล้วครับว่าเราจะเล่นเป็นกึ่ง damage ไหมหรือว่าเล่น support ไปเต็มที่เลยถ้า damage เราก็จะต้องไปหาอัตรา crit ความแรง crit ต่างๆแต่ถ้าเราเล่นสาย support ก็อาจจะไปเน้นเรื่องของพลังชีวิตค่าชำนาญธาตุแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานกลับมาที่ดาบของเรานะครับผมสำหรับดาบเจดเนี่ยก็มาพร้อมกับค่า crit rate แล้วก็มีค่าพลังชีวิตมาคู่กันเลยนะชิโนบุก็จะได้ใช้ทั้งคู่นะครับดาบถัดมา กับ Freedom Sworn ดาบสาย support นะครับผม มาพร้อมกับค่า Elemental Mastery ตัวนี้ชิโนบุก็ได้ใช้ ยังไม่พอในตัวดาบเองนะครับ ก็มีการ buff damage แล้วก็สามารถ buff ให้กับทั้งทีมได้ด้วยนะ สอง ดาบแรกจะออกเป็นแนวเลือดแล้วก็ buff นะครับผม ส่วนดาบที่ สาม อาจจะหนักไปทาง damage เลยก็อาจจะใส่เป็น Mistsplitter ก็ได้นะ เล่น cri damage ไปเลย สาย damage ไปเลยครับ นี่คือดาบ ห้า ดาวที่ผมแนะนำถัดมามาดูดาบ สี่ ดาวกันบ้างครับ ก็จะเริ่มที่ Iron Sting ดาบนี้มาพร้อมกับค่า Elemental Mastery เหมือนกัน มีความคล้ายๆกับ Freedom Sworn ครับผม ซึ่งเป็นดาบ craft ที่น่าใช้สำหรับตัวละครชิโนบุนะครับ ถัดมาครับผมกับเล่นเป็นสาย damage กันบ้าง Black Sword กับ Black Cliff Long Sword สำหรับ สอง ดาบนี้นะ ก็มาพร้อมกับค่า cri rate แล้วก็ cri damage ครับ ก็จะมีความออกกึ่งๆ ไปทาง damage และ และอีกหนึ่งดาบสำหรับดาบ สาม ดาวกับ Harbinger of Dawn ดาบนี้ก็มาพร้อมกับค่าทั้ง cri damage แล้วก็ cri rate เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วน artifact ของเขานะครับ เซตแรกเลยที่ผมนึกถึงติด damage ได้ถี่ขนาดนี้ในสกิลธาตุนะครับผม และมีการใช้ค่าพลังชีวิตด้วยคงหนีไม่พ้นเซตนี้ครับ Tenacity ครับ ใส่ สอง เซตบวกพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และใส่ สี่ ชิ้น จะช่วยในเรื่องการเสริมค่าพลังโจมตีให้กับทั้งทีมด้วยครับผม หรือจะใส่มาเป็น No Base ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะเอามา sup ให้ทีมนะครับผม และอีกเซตหนึ่งถ้าเกิดว่าจะหนักมาทาง damage ไปเลย อาจจะใส่เป็น สอง Thundering Fury สอง Tenacity แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ ส่วน stat ของ Artifact นะครับจะแบ่งออกมาเป็น สอง สายนะ ถ้าใครจะเล่น support นะครับให้ยึดตามสายสีเขียวไปได้เลย แต่ใครจะเล่นเป็น support ที่เป็นกึ่ง damage นิดนึงก็เล่นมาทางสายสีแดงนะครับ นาฬิกาของทั้งสองสายเป็นพลังชีวิตครับ ถ้วยเป็นโบนัสไฟฟ้าหรือพลังชีวิต หมวกเป็นอัตรา cri ความแรง cri หรือจะมาใส่โบนัสรักษาหรือพลังชีวิตก็ได้เช่นกัน ส่วน stat รองใน artifact นะครับ ถ้าเป็นสาย damage ก็อย่าลืมทำอัตรา cri ความแรง cri ส่วนถ้าเป็นสาย support ก็อย่าลืมเรื่องโบนัสรักษาพลังชีวิตฟื้นฟูพลังงานต่างๆครับ ส่วนตัวผมเชียร์เป็นสาย damage ไปมากกว่านะทุกคน เพราะว่าการ heal ของตัวละครนี้ก็เรียกว่ารุนแรงไม่แพ้ตัวละครอื่นเลยนะ heal เรื่อยๆ heal แรงแล้วก็ต่อเนื่องมากๆครับ อยู่ในสกิลธาตุด้วย ใช้ง่ายมากๆครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของตัวละคร Kuki Shinobu ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนตัวละครนี้น่าสนใจหรือเปล่า แค่ขึ้นมาว่า healer สี่ดาวเนี่ยก็น่าจับตาดูแล้วนะ ชอบไม่ชอบอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม Subscriber จากทาง YouTube ครับ ใกล้จะ หกหมื่น แล้วทุกคน จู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 ใครชอบเจ้าชิโนบุน้อยของผมนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ชิโนบุน้อยของผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.